สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> วันที่10นะครับวันรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญ ธันวาคมนะครับวันที่10ธันวาคม2567นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ5:45นะครับ <laughs> 5 โมงแลงนะครับไอ้เพิ่น เพิ่งเสร็จธุระนะครับเลยว่าเอาเลยว่าซั่น <laughs> มื้ออื่นเซลกามีส่ง2คันนะครับ เป็นของเอื่อยเพิ่นอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งของเซลกานะครับของพี่ศิริพรนะครับ อยู่อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้เซลกามาส่งนะครับ ของอ้ายไส้เพิ่น เนี่ยจำชื่อเพิ่นบ่ได้ได้บัดนี้ <laughs> อยู่บ้านกล้วยนะครับตำบลย่างอำเภอกันทรารมนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็น LC 018 SP นะครับ <laughs> นี่เพิ่นมาขอลองไถจัก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่เขาขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนี่ครับตัวนี้ดึงขึ้น ดึงขึ้นแมนครับ ดึงขึ้นเลย ปึ๊กโอเค มันบ่แห้งนะ <laughs> ไปบานนี้1,800รอบครับ เขาท่าปานเรือบานนี้LC 018 SP นะครับ โปรเดือนนี้ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าผ่อนปีหน้าอยู่แล้วเนาะเดือนนี้มันเดือนธันวา <laughs> นะครับ ผ่านเป็น 225 e Pro นะครับ ไทยเลือกยังแกนโลกเบื้องที่ละโอ้ยมาตรฐานแห่ง เซี่ยวกาตั้งคัดถ่ายเองกับมือเลยครับนี่เฮ้ย ซื้อคักซื้อเนี่ยเนาะพูนะตรงรอบเป๊ะเปิดว่า เบื้องที่ละครับเบื้องหยา ขนาดผ่าน งานแรกได้ครับเดี๋ยวยังบ่ทันได้คมนะครับพอดี ไถกบเฮานะครับ มีลูกค้าเพิ่นสอบถามมาว่า 225 e Heavy เป็นจังไดคือบ่เห็นขายจักเทื่อนะครับ มีขายคือกันนะครับเซลกาก็มีขาย มันจะเป็นผานชุด โค้งหนักนะครับบ้านเฮาเอิ้นโค้งหนักเนาะนะครับน้ำหนักเลื่อนกันกับตัวนี้อยู่ประมาณบ่หลายนะครับ ประมาณ15-20กิโล คัดท้ายหนักนะครับ มันสิส่งคือ50นะครับ246 F Heavy พัดนะครับ ราคาก็แพงกว่าตัวนี้อยู่ประมาณ1,100นะครับ คือบ่เห็น เซลกาขายจักเทือว่าสั่นนะ <laughs> นะครับ มันตั้งก็ค่อนข้างยากกว่านะครับ แต่ว่าข้อดีคือน้ำหนักมัน หลาย หลายกว่านะครับ เดี๋ยว พี่เอาล้อนี่ลงล่อง ล้อนี่ลงล่องเก่า ล้อนี่ล้อหนานี่ครับ เอาไม้ยกหางก่อน ไอ้เราบ่ทันได้เคยขับนะครับเรากรีดแต่ยางมาสั่นแล้วเรากรีดยางอยู่ภาคใต้นะครับ เอ้าข้อดีของ225 e Heavy นะครับ e Heavy น้ำหนักมันหลายนะครับ ไถมันก็สิอาจสิเข้าก็ตัวนี้อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่เลื่อนกันนะครับ ใบผานหาใบคือกัน หนักก็บ่ได้หนักเลื่อนกันปานใดนะครับ <laughs> ใช่ บาทที่นี่ ข้อเสียของมันก็คือหนึ่งแล้วรถสิกินน้ำมันหลายกว่าเก่าสองก็คือราคาแพงนะครับกว่า e Pro เซลกาก็เลยมองถึงความคุ้มค่าของลูกค้านะครับ225 e Pro ไถลึกยางแกนโลกเนี่ยเหลือกินแล้วนะครับ มาตรฐาน ครับค่างวดกระเทือก อันนี้เพิ่นเอาโปรฟรีดาวน์นะครับ ใส่งวดปีละ111,515 บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับมาตรฐานคือเขา ครับ โอ้ ไปนิ่มๆเลย ส่งขั้นนี้แล้วก็สิเหลืออีก ห่วยบ่แม่นสี่ห้าขั้นบ่นะครับกระเบิด นะครับ ของอ้ายไส้เพิ่นทั้งเครื่องในของพี่ประมูลนะครับ อนุมัติมามื้อเช้านี้ อ้ายเล่าว่าหลังปีใหม่ว่าซั่นอ้ายสิเข้าไปเอานะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถนำเซลกาเดือนนี้นะครับ สามารถรับรถได้ก่อนวันที่ 15 มกรานะครับ บ่แม่นว่าโอ้ยอ้ายต้องเอาในเดือนนี้เลยนะครับ ได้นะครับหลัง 15 มกราได้บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าต้องเอาหลัง 15 <laughs> ต้องเอาก่อน 15เด้ <laughs> นะครับค่าสันโปมันต้องเปลี่ยนสิ้นปีนี้โปสิเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ราคารถก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเพิ่มขึ้นหรือสิลดลงนะครับ เหลืออยู่บ่หลายคันนะครับ 4018 SP นะครับ เหลืออยู่บ่หลายคัน จากนี้ก็จะเป็น 4028 4028 ค่างวดแพงกว่านี้นะครับ ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ต่อปี 3,000 4,000 นี่แหละ ซึ่งมันกะ แล้วแต่ลูกค้ามักนะครับ มักแนวใด นะครับ ประมาณนี้ เอานะครับแล้วบานนี้ รถไถเบิงสองข้องนะครับ น้ำมันสิเบิด <laughs> น้ำมันแท้แถมมา7 ลิตร <laughs> ขึ้นรถล่วงรถขับไปล่างนี่ก็เบิดละ <laughs> ลูกค้าเราซื้อยังก่อน
สมพร
โอ้คุณแม่สมพรนะครับ คุณแม่สมพรมาตรฐานไอ้ยกโป้นะครับ ยกโป้เนี่ยนี่ละของแท้ ของเราเบอร์เดย์ปลาไว้ทั้งหลังนั่น นี่เรากำลังสิปลูกบักเกือ <laughs> นะครับ เอาพอกันไหมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เสียเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ